สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ วันนี้เราก็
เดี๋ยวโทรไปไหม
พามาดูเจ้าลูกชายทั้งสามเชือกนะคะจะพามาดูพี่หนุ่มพี่โก้ คุณตาคำน้อยนะคะ ก็หลายวันเลยนะคะ ไม่ได้ ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่า
จะไปรู้บอเขาไม่ได้โทรมาไม่ใช่มันเต็มระบบ
ไม่ได้มานะคะ ครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ ขออาหารนะคะ นี่ก็คืออาหารของพี่หนุ่มนะคะ นี่เราเพิ่งไปขนมานะคะ จากบ้าน ควานเสือควานสิงนะคะ เป็นต้นสับปะรดนะคะจาก FC นะคะ ขอบคุณนะคะ ช่องของควานเสือควานสิงด้วยนะคะ ที่มอบสับปะรดกองนี้ให้สามหนุ่มของเรานะคะ นี่ค่ะ
โอ้ เมื่อวานไอ้ส่งที่ใจเราหน้า เออไล่ไอ้แต่งมาถูก
เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะคะ พี่คำน้อยนะคะ แม่ควานส้มบอกว่า พี่หนุ่มทำอะไรครับพี่หนุ่ม ทำอะไรเนาะ พี่หนุ่มทักทายนะเมื่อกี้นะคะ ครับ เดี๋ยวกลับมาจะโยนให้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูพี่คำน้อยนะคะ แม่ควานส้มบอกว่า พี่คำน้อยนะคะ จะตกหมันโอจะล้มตัวนอนนะคะ พี่คำน้อยอยากนอนนะคะ เพราะว่า พี่โก้ครับ พี่โก้ครับ โก้ครับ โก้ครับ โอ้ยไม่ครับเลย นานๆแม่จะมาหาไม่ครับเลยเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูพี่คำน้อยนะคะ พี่คำน้อย เหมือนจะอยากนอนนะคะ แม่ควานส้มบอกว่า วันนี้นะคะ พี่คำน้อยจะล้มตัวนอนค่ะ3 ครั้งเลยนะคะ เขาหย่อนขานะคะเขาหย่อนขาเหมือนจะนอนเลยนะคะ ก็มาผูกตรงนี้นะคะ ตอนกลางวันนะคะ โอ้สับปะรดเขาเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ1กองเนี่ยค่ะพ่อควานที่เอาไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นต้นโพนะคะ ตัดมาให้สามหนุ่มของเรานะคะ ได้ทานนะคะ นี่ค่ะ พี่คำน้อยก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ ตอนกลางวันค่ะ พอตอนกลางคืนก็เข้าไปอยู่ในคอกค่ะ เข้าไปอยู่ในซองเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่สายพานเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เราปล่อยให้พี่คำน้อยยืนในคอกแบบไม่มีสายพานนะคะ พี่คำน้อยจะได้ยืดตัวได้ค่ะ เพราะว่าช่วงหลังๆก็คือพี่คำน้อยชินแล้วค่ะ ไม่ค่อยหย่อนตัวเท่าไหร่นะคะ วันนี้จะพามาดูนะคะปิกาจูของพี่คำน้อยนะคะ บวมใหญ่มากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราถามแม่ควานนะคะ ตรงปิกาจูค่ะบวมมากเลยค่ะ โอ้บวมอย่างแรงเลยนะคะ แม่ควานส้ม ปิกาจูของพี่คำน้อยเป็นอะไรทำไมถึงบวม
ไม่รู้เหมือนกันตกมันเสร็จก็บวม
เอาแล้วหมอเข้ามาดูหรือยังคะ
ยังไม่ได้ไปบอกหมอนัดเลยนี่
ไปบอกหมอมาดูเด้อเป็นตรงนั้นด้วยจุดสำคัญของเขาด้วยค่ะ
บวมป่องเลย
บวมแรงมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุเพราะไปถูกอะไรเนาะพี่คำน้อยก็ไม่ได้นอนไปถูกเศษดินเศษอะไรเนาะทำไมถึงบวมได้เนาะ
เขาตีเด้เอาหางตี
แม่ควานส้มเขาบอกว่าเขาอาจจะใช้หางนะคะ ตีที่ปิกาจูนะคะปิกาจูก็เลยบวมนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ ซูมให้ดูข้างล่างนะคะ
ดูอะนะ
นี่ค่ะนี่ค่ะปิกาจูค่ะข้างล่าง นี่ค่ะ ปกติจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ ก็บวมแรงเลยนะคะ แม่ควานส้มไปตามหมอมาดูได้แล้วแม่ควานส้ม เป็นจุดสำคัญด้วย
วันนี้ก็จะล้มตัวลงนอนแล้วนี่หย่อนขา 2-3 รอบแล้วนี่
วันนี้ย้อนขา 2-3 รอบแล้วค่ะ เหมือนจะอยากนอนนะคะ
ดูอะรอยเขาหย่อนนะ
แต่ว่าดินของเราก็มีน้อย พี่คำน้อยจะหนุนตรงไหนเนาะ
ไม่มีดินมาจะเอาดินมาเทให้เขาและอีกอย่างช่วงนี้มันฝนตกด้วยแหละมันแฉะ
มันฝนแล้วมันลงขุดไม่ได้เหมือนกัน รถเขากลัวติดเหมือนกัน
เขาก็เวลาเขาจะล้มตัวลงนอนเขาก็กลัวลื่นลุกขึ้นไม่ได้อีก
ค่ะ
สถานที่มันไม่อำนวยมันแฉะ ลองเอาขาหย่อนถึงดินนะ ลงถึงดินเลยนะ
นี่ก็ไม่ได้ใส่ปลอกนะคะ ให้พี่คำน้อยเดินได้สบายๆเลยนะคะ สามารถเดินไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ แต่ว่า
เริ่มแก่ก็เริ่มพบเยอะคุณตาเนาะ
ค่ะเริ่มมีนั่นมีนี่นะคะ เริ่มเป็นนั่นเป็นนี่นะคะ ถ้าเป็นตัวอายุน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าพอพลายอายุเยอะแล้วค่ะ เกือบจะ50 ปีแล้วนะคะ ก็เลยเป็น เดี๋ยวก็เป็นนั่นเป็นนี่นะคะ เป็นสะโพกเสื่อมบ้าง เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ หลายอย่างเลย คนแก่นะคะวัยทองนะคะ นี่ก็เป็นป่าเห็ดนะคะ นี่ป่าเห็ดค่ะ แต่ว่าเห็ดปลวกยังไม่ขึ้นนะคะ ตรงนู้นก็เป็นที่อาบน้ำของสามหนุ่มค่ะ ฝั่งนู้น จากคุณแม่ยุพาวดีนะคะทำให้นะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ลองตามแม่ควานส้มนะคะ ไม่ยอมอยู่บ้านนะคะ แม่ควานส้มไปส่งน้องเจแปนไว้ที่บ้านนะคะ ก็เลยร้องตามนะคะ อยากมาด้วยนะคะ
จริงจริงจริง
น้องเหมือนจะสับสนนะคะ ว่าคนไหนเป็นแม่ของน้องนะคะ เพราะว่าหน้าตาก็คล้ายๆกันนะคะ หุ่นก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าแม่ควานเพียงควานจะสวยกว่านิดนึงนะคะ <laughs> หัวเราะอะไรพูดเรื่องจริงนะนี่
ยอมวันหนึ่ง
เออเขายอมนะคะเขายอม
ยอมให้วันหนึ่ง
ยอมให้วันหนึ่งค่ะ
วันต่อไปไม่ยอมนะคะ
เดี๋ยวนี้นะคะจะให้ดูนะคะ หน้าสดทั้งสองคนเลยนะคะ ยังไม่ได้นานนะครับกล้องบนนะ
บัดดิ้งขี้บันหลับบัดดิ้งป่า
นะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ ยังหน้าสดเลยนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำทาแป้งทาครีมเลยนะคะนี่เดี๋ยวพาไปดูพี่หนุ่มต่อเลยนะคะ ก็เมื่อคืนก็ฝนตกหนักค่ะ ทั้งฟ้าทั้งฝนเลยนะคะ เมื่อวานทั้งลมค่ะ พี่โก้ครับ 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 พี่หนุ่มครับ พี่หนุ่มครับ แม่ควานส้มพรุ่งนี้บ้านลุงเรนมีงานไหมแม่ควานส้ม เขาได้พาพี่หนุ่มออกไปด้วยไหม น่าจะไปหรือไม่ไปก็แม่ควานส้มก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าควานทิพย์ไม่อยู่นะคะ ควานทิพย์ไปเอาหญ้านะคะหญ้าของสวนสัตว์นะคะ ยังไม่มานะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองถามควานทิพย์ดูนะคะว่า จะพาพี่หนุ่มไปร่วมงานไหมนะคะ เพราะว่าก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้ค่ะ ไม่ไกลค่ะ เดินไป ไม่นานก็ถึงนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวโยนให้กินครับพี่หนุ่ม ครับ เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปเสร็จแม่จะโยนให้กินเด้อ แป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด Subscribe ให้ช่องพลายหนุ่มสุรินทร์และชาวช้างทุกๆช่องด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ